ถ้ายังจำกันได้นะครับ เร็วๆนี้เนี่ยชัยเคยรีวิวสกินแคร์ของ K-Bright ไป ซึ่งก็เรียกว่าเกิดปรากฏการณ์ทำให้ Sephora เนี่ยเกือบแตกนะครับ เพราะว่าคนเนี่ยแห่กันไปซื้อ เนื่องจากว่าเขามีเทคโนโลยี ICY LOCK ที่เด็ดมากๆ ก็คือสามารถคงความสดใหม่ของส่วนผสมตั้งแต่วันที่เปิดใช้ไปจนถึงวันที่ใช้หมดเนี่ยประสิทธิภาพไม่มีเปลี่ยนเลย ซึ่งตัวนั้นเนี่ยที่ชัยรีวิวไปแล้วคนที่แห่ไปซื้อก็คืออันที่ชื่อว่า Booster Pearl นะครับเป็นแคปซูลนะครับที่มีวิตามินซีเข้มข้นถึง 35% เลย แต่ทีนี้เนี่ยพอหลายคนพอไปที่ Sephora แล้วนะครับแล้วก็เกิดอาการงง เพราะว่านอกจาก Booster Pearl แล้วเขาก็ยังมีผลิตภัณฑ์อีกเยอะแยะมากมายมากๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอันไหน วันนี้ชัยก็เลยจะมาทำหน้าที่นะครับแนะนำว่าคุณควรจะซื้ออะไรถ้าเดินไปที่ K-Bright ใน Sephora นะฮะแต่วันนี้เนี่ยขออนุญาตใส่แว่นก่อนตอนแรก เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญจาก K-Bright ที่มานั่งคุยกับเราเนี่ยนะฮะคือเหมือนเธอกลืนหลอดไฟเข้าไปในร่างกาย แบบผิวขาวสว่างแล้วแบบว่าแสบตามากเลยนะฮะอ่ะขอเชิญนะฮะสวัสดีฮะน้องปันปัน
สวัสดีค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญของ K-Bright เนี่ยเพราะอะไรเอ่ย
ก็คือปันเนี่ยมีโอกาสได้ไปถ่ายทำผลิตภัณฑ์ใน K-Bright ที่เกาหลีใช่ไหมคะ เป็นเวลาประมาณ
ค่ะ
5 วันเต็มๆเลย แล้วก็มีโอกาสได้ไปที่แลบที่เขาผลิต
อืม
K-Bright ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไปมาหมดเลย เห็นหมดเลยตั้งแต่การเริ่มกระบวนการห้องแลบเป็นยังไง ใครเป็นคนคิดอะไรเงี้ย แล้วแลบเขาเนี่ยเป็นแลบสากลน่ะเขาผลิตส่งออกทั่วโลกเลยค่ะ แบรนด์ดังๆหลายแบรนด์นี่คืออยู่ในนี้หมดเลย เขาบอกว่า challenge ของเขาเนี่ยคือทำยังไงให้สูตรที่เขาคิดมาเนี่ยไม่ซ้ำกับสูตรอื่นๆที่มีอยู่
แต่ทีนี้เนี่ยหลายคนก็เริ่มแบบอุ้ยมันมีเยอะมากที่ชัยไปที่ในช็อป Sephora แล้วมีหลายชิ้นแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มยังไง ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาเลือกให้2 category ก็คือเป็นอันที่ต้องใช้กันทุกวันอยู่แล้วก็คือผลิตภัณฑ์ล้างหน้านะครับเป็น
อืม
cleanser แล้วก็อีกอันนึงคือเป็น moisturizer อันแรกล้างหน้าแต่ปันเคยใช้ยังคะ
อ่า ใช้อันนี้ค่ะใช้รุ่นนี้
ปันเคยใช้นี้ใช่ไหมที่เป็นเจลลี่ใช่ไหมอันนี้ชื่อ่ว่า
ค่ะ ใช
Crystal Bright Jelly Cleanser นะครับ อันนี้เป็น cleanser ที่เป็นเนื้อเจลลี่
อ่า
ปันชอบยังไงคะชอบเพราะว่า
ก็ ล้างหน้าออกมา
เนื้อเป็นเจลลี่ใช่ไหมฮะ
นี่
นี่คุณเนื้อเขาจะเป็นแบบว่าเป็นเจลลี่
ดึงๆหน่อยมันจะแบบอธิบายไงดีอืม
เหมือนเจลลี่ ความนุ่มแบบเจลลี่เนี่ยนะฮะจะช่วยให้มือเราเนี่ยสัมผัสกับผิวน้อยลง
อื
ก็คือลดการเสียดสีอะไรเงี้ยความนุ่มลื่นแบบเนื้อเจลลี่แบบเนี้ยจะช่วยให้สัมผัสเวลาล้างหน้าเนี่ยมันนุ่มมันสบาย
ม ล้างเสร็จหน้ามันจะไม่แห้ง
ไม่เอียด
นี่ล้างเสร็จก็แบบหน้าแบบ
คือต่อให้เป็นเจลลี่แต่ว่าทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกอันนี้เหมาะกับผิวแบบปันๆก็คือผิวธรรมดาจนถึงผิวแห้งนะฮะเพราะว่า
ธรรมดา มันอาจจะมันทีโซนเบาๆอะไรเงี้ยไม่ได้มันเกินไป
ใช่ ผิวผสมนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นพี่พี่จะชอบเป็นสูตรนี้ก็คือเป็น cleanser ที่ชื่อว่า
ใช่ค่ะอืม อืม
ICY LOCK Treatment Powder Cleanser อันนี้ไม่ใช่แป้งทาหน้าทาตัวนะฮะ เป็น cleanser แบบผงแป้งนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมจริงๆเทออกมาคล้ายๆนมผงนะ
อืม
กลิ่นเนี่ยจะมีความเหมือน
อืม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 
กรดอะมิโนนิดๆ อันนี้จะเป็นสูตรที่เหมาะสำหรับคนผิวผสมจนถึงผิวมันนะครับเพราะว่าอันนี้จะช่วยทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึก
มันอืม
และด้วยความที่มีส่วนผสมจากกรดอะมิโนเนี่ยกรดอะมิโนเนี่ยจะไปย่อยสลายเอนไซม์ต่างๆนะครับ หรือว่าไขมันความมันบนผิว
อืม
หรือว่าสิ่งสกปรกที่อุดตันอยู่บนผิวเนี่ยได้อย่างล้ำลึกนั่นเองนะฮะ อันนี้คือเวลาใช้เนี่ยเอาน้ำนะครับ เปิดก๊อกแล้วก็ผสมนะฮะ เนี่ยวนๆๆอย่างเงี้ยนะคะ
อืมก็จะกลายเป็น
ใช่ แล้วทีนี้เนี่ยปันจะเห็นว่ามีเหมือนเป็น
บีด
แป้งเป็นเม็ดเม็ดเป็น bead อยู่ ซึ่ง bead จากผงแป้งอันเนี้ยจะช่วย exfoliate ผิวเบาๆ
อ่าเบา
powder cleanser อันเนี้ยนะฮะจะช่วยกระตุ้นกระบวนการผลัดเซลล์ผิวนะครับ ช่วยไปแยกให้เซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพแล้วเนี่ยหลุดลอกออกจากผิวได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่ได้เป็นการแบบขัดถู
ๆอื ม ลายแบบขัดออกไปอ่ะให้มันลอกออกไปเอง
นะครับอันนี้เหมือนเป็นการแยกตัวออกจากกัน ฉะนั้นเนี่ยผิวก็เลยใสขึ้น อันนี้ใครที่ผิวมันหรือว่ามีความกังวลเรื่องผิวอุดตันง่ายนะครับ
เดี๋ยวต้องลองละ
หรือว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นสิวง่ายเนี่ยน่าจะชอบตัวนี้นะฮะ ราคาตื่นเต้นมือไม้สั่นกันแล้วใช่ไหมน้องปันปันบอกราคาหน่อยสิคะ
สองอันนี้นะคะราคาอย่างละ1,300 บาทค่ะ
ชิ้นละ 1,300 บาท ทีนี้มาถึงสิ่งที่ต้องใช้ทุกวันนะครับ ก็คือ moisturizer นั่นเอง หนูเคยใช้ยังฮะ
ใช้สองอันเลยค่ะทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันหน้าตาคล้ายๆกันตอนแรกอะตอนที่ได้มาก็สับสนเหมือนกันค่ะเวลาใช้แล้วก็นึกว่า
คิดว่ามันคือสิ่งเดียวกัน คิดว่าเขา
คิดว่าเหมือนกันใช่เพราะว่าเราได้มาแล้วเราก็เอาไว้ที่บ้านแล้วก็ตั้งไว้ด้วยกันเนี่ยแล้วเราก็ใช้แค่อันเดียวเพราะเราคิดว่ามันเหมือนกันจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ
อ่า อ่า อ๋อ อ่าฮะ
ด้วยเนื้อครีมและการทำงานของมันเนี่ยไม่เหมือนกันต่างกัน
ชื่อเดี๋ยวเอาชื่อก่อนชื่อว่าอันนี้อาจจะไม่ง่ายสีน้ำเงินเข้มนะครับ ตรงนี้ Moisture Lock Cream ถ้าสีฟ้า
สีฟ้า Water Lock Gel Cream ค่ะ
อ่ะ ปันปันประทับใจอะไรเวลาใช้แล้วผิวเป็นยังไงรู้สึกยังไง
คือปารู้สึกว่าตัว Water Lock Gel เนี่ยมันทาแล้วมันไม่ได้เหมือนกับครีมที่เหนอะหนะคือเหมือนเคยไปใช้ก่อนนอนเหมือนกันนะแล้วก็เป็นครีมที่บางเบาทาแล้วหน้าไม่เหนียวอะค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เหมือนกับเป็นแผ่นฟิล์มที่แบบเคลือบผิวไปอะเนื้อมันจะมีความเป็นแบบ
อ่า เป็นเจลครีมอันนี้ Water Lock Gel Cream
ใช่ เป็นเจลใช่แล้วทาปุ๊บมันจะแบบเคลือบเนี่ยพี่เห็นไหมคะว่ามันจะแบบเป็น matte matte เคลือบเคลือบอะ
เคลือบผิว ใช่
แล้วหอมหอมมาก
หอม
หอมมากหอมมาก หอมมากแล้วฟึบเดียวเราซึมเลย
อืม และอันเนี้ยจะทำหน้าที่เหมือนฟิล์มเคลือบผิวไปเลยนะฮะ
อืม
เพราะว่าเนื้อเขาเบาแล้วก็เป็นเจลครีมนะฮะแล้วเนี่ยคุณดูสิว่าเขาจะเหมือนเป็นแบบเป็นน้ำแล้วก็เป็นฟิล์มที่เป็นแบบเป็นฟิล์มเหมือนน้ำที่แบบว่า
อืม อืม เป็นที่มันแบบเคลือบผิวไปอ่ะ
บล็อกผิวไว้ข้างนอก แล้วช่วยให้การแต่งหน้าง่ายขึ้นไหม เวลาแต่งหน้าตอนเช้า
อืมตอนเช้ามันก็จะโกโกลหน่อย
ทำให้ผิวฉ่ำ
ฉ่ำๆหน่อยใช่ไหมคะแล้วสักพักหนึ่งสักพักเนี่ยมันก็จะกลืนวุบเข้าไปพอกลืนวุบเข้าไปก็ทาอย่างอื่นทับได้เลยงาม
คืออย่างที่พี่บอกตัว Water Lock Gel Cream เนี่ยนะครับเหมือนกับเป็นยาแนวผิวอะคุณก็คือเหมือนไปเติมเต็มร่องผิวนะครับทำหน้าที่เหมือน primer นะฮะเหมาะที่จะใช้ในตอนเช้าจะช่วยให้การแต่งหน้าง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยเติมเต็มร่องผิวเป็นการทำให้ผิวเรียบเนียนก่อนที่คุณจะลงรองพื้นเวลาลงรองพื้นไปแล้วรองพื้นก็จะไม่ไปอยู่ในตามรูขุมขน
ไม่อุดตัน
ใช่ไม่อุดตันนะครับ
แล้วประเด็นคือเนี่ยพอแห้งแล้วหน้านุ่มแล้วหอมหน้าหอม
แล้วซึมหายไปเลยแล้วซึมหายไปเลยแต่ว่าผิวยังชุ่มและดูแบบมีความชุ่มชื่น
แล้วซึมแล้วซึมแล้วเลิศมาก
ถ้าคุณสมมติว่าใช้ essence ให้ผิวชุ่มๆใช่ไหมครับแล้วคุณทา
ค่ะ
Water Lock Gel Cream นะเวลาที่ใช้ตอนที่ผิวยังชุ่มอยู่แล้วอ่ะเขาจะยิ่งเป็นเหมือนฟิล์มเลยอ่ะผิวเราจะแบบไม่ต้องตกใจนะเขาจะลื่นๆนิดนึง
พอทาทับกันมันจะลื่นๆเหมือนทาไม่ซึมอ่ะแต่รอแป๊บหนึ่งมันจะซึมแล้วมันจะดี
ใช่แล้วเขาจะซึมเข้าไปเลยทีนี้ตัวนี้เคยลองใช้ยังที่เป็นเนื้อครีม
ใช้ ใช้เนื้อครีมมันจะไม่เหมือนกันตัวนี้มันจะไม่ได้ฟิล์มขนาดนั้นนะมันจะเป็นเหมือนกับเนื้อ
อันนี้จะข้นขึ้นมาหน่อย
เป็นเนื้อครีมอะค่ะเป็นเนื้อครีมเลย
นี่เนื้อก็จะข้นขึ้นมากว่าเมื่อกี้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้ข้นแบบไม่เหนอะอันเนี้ยแล้วก็ความรู้สึกแรกที่สัมผัสไปเลยนะทั้งสองกระปุกเนี้ยคือเย็นเหมือนผิวเราโดนน้ำคือรู้สึกว่าผิวเราต้องชุ่มชื่นฉ่ำน้ำแน่ๆนะฮะ
เนี่ยพอทาปุ๊บจะแบบ ไม่เหนอะอันเนี้ย นุ่ม แล้วหอมมาก
อันนี้แล้วหอม
หอมมาก
อันนี้จะเป็นเนื้อครีมจริงๆแล้วอันเนี้ยเหมาะสำหรับใช้ในตอนกลางคืน
ก่อนนอนเพราะว่า
ใช่ฉะนั้นเนี่ยจะไม่ง่ายก็คือ
จะไม่ได้ฟิล์ม matte เท่าแต่ว่าจะแบบจะรู้สึกว่าทาแล้วหน้าไม่แห้งไปก็จะทาเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบไม่ชอบนอนตัวแห้งๆอ่ะ
ใช่ เหมือนกัน
จะชอบนอนแบบต้องทาครีมทาปุ๊บจะรู้สึกเหมือนกับโอเคมีอะไรอยู่บนหน้าฉันแล้วหน้าฉันหอมแล้วหน้าฉันไม่แห้งตึงก่อนนอนแล้วแบบเป็นคนเปิดแอร์ในห้องเย็นใช่ไหมคะเย็นพออย่างเงี้ยตื่นมาก็คือหน้าไม่แห้งหน้ายังแบบยังมีความแบบ
ยังมีความชุ่มชื่นอยู่คือจริงๆนะถ้าเป็นพี่อ่ะคือชอบครีมข้นๆนะตอนกลางคืนทั้งที่เป็นคนหน้ามันนะ
ชุ่มชื้นอยู่ บางคนไม่บางคนกลัวว่าถ้าเกิดว่าเราทาครีมข้นๆเนี่ยจะทำให้หน้ามันแต่จริงๆแล้วมันเป็น the opposite เลยนะเขาบอกเวลาหน้าเรามันเนี่ยเป็นเพราะว่าหน้าเราอะสร้างความมันออกมาเพราะว่ากลางคืนเนี่ยผิวขาดน้ำแต่ถ้าเกิดว่าเราเติมน้ำเข้าไปให้ผิวอะก็แปลว่าผิวเราก็จะไม่ขาดน้ำแล้วก็ไม่สร้างความมันออกมาในระหว่างวันมันเคลือบทิ้งไว้
ผิวขาดน้ำ วิเก่งนะคะ คือบางคนพยายามจะ
แห้งละ
ขจัดน้ำมันบนหน้าเราออกไป
อืม
ยิ่งขจัดยิ่งซับหน้าบ่อยๆก็ยิ่งจะหน้ามันเพราะว่าผิวก็คิดว่าเฮ้ยหน้ากำลังจะแห้งแล้วสร้างน้ำมันออกมาเดี๋ยวนี้ทีนี้พอถ้าเราเติมอะไรที่มีความเข้มข้นเข้าไปหน่อยเนี่ยผิวก็จะเหมือนกลับไปสมดุลเขาก็จะอ๋อโอเคตอนนี้ผิวเราไม่ได้แห้งฉะนั้นไม่ต้องสร้างน้ำมันออกมา
ยิ่งซาหน้ามันอะยิ่งหน้ามัน อืม ใช
เพื่อปกป้องผิวสมมติเด็กนิเทศจุฬา
่ ใช่
<laughs> ดีขนาดนี้รับกี่กระปุกคะ
ต้องรับทั้งสองค่ะเพราะว่าสองตัวเนี่ยไม่เหมือนกันตัวหนึ่งใช้เช้าตัวหนึ่งใช้เย็น
อ่าฮะ
นี่เลย
ฉะนั้นนี่ก็จำง่ายๆคือสีฟ้าอ่อนใช้ตอนเช้าสีน้ำเงินเข้มก็เหมือนตอนกลางคืนก็ใช้ก่อนนอนแต่อาจจะมีบางคนที่เขาอยากจะลองแค่กระปุกเดียวก่อนนะครับ
ก่อนนอน อืม
ถ้าเป็นคนผิวผสมถึงผิวมัน ชอบอะไรเบาๆ สดชื่นสดชื่น ก็เลือกสูตรที่เป็น Water Lock Gel Cream เพราะอันนี้เนื้อจะเบากว่านะครับ แล้วก็ซึมเร็วด้วยนะฮะ
ไปลองดู
แต่ถ้าเป็นผิวธรรมดาจนถึงผิวแห้ง ชอบอะไรที่ชุ่มชื้นชุ่มชื้นหน่อยนะครับ
อืม
เข้มข้นเข้มข้นหน่อยก็แนะนำเป็น Moisture Lock Cream นะครับนะฮะไปลองใช้กันดู
สามารถทาตอนเช้าได้นะคะแต่ต้องรอสักพักหนึ่งจนถึงแบบมันซึมเลยจะใช้เวลานานกว่าตัวนี้นิดนึงในการซึมแค่นั้นเองแต่ใช้ได้เหมือนกัน
ใช่แล้ว ราคาเป็นสิ่งที่ทุกคนแบบว่าสงสัยและใคร่รู้กันมาก
ค่ะ สงสัย
ราคาอยู่ที่พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมกดเลยค่ะ 2,200 บาทนะครับ ถ้าสนใจถ้าอยากได้ K-Bright เนี่ยจะมีขาย Exclusive เฉพาะที่ Sephora เท่านั้น แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่สะดวกที่จะเข้ามาที่ Sephora เพราะตอนนี้มีเฉพาะที่ในกรุงเทพ สามารถช็อปออนไลน์ได้ที่ www.sephora.co.th เชื่อชัย ฝากกดติดตามและกดระฆังแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเชื่อชัยนะครับ